สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะ 12 นักษัตรก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลเนี่ยนะคะ เราจะมาทำนายดวงทั่วๆไปนะคะของ 12 นักษัตรไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ เราจะทำนายช่วงที่คุณเปิดดูนะไปจนถึงประมาณเมษานะคะ เมษาอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำนายครั้งนี้มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูดวงนะคะ บางท่านก็ตรง บางท่านก็ไม่ตรงนะคะ ในที่นี้เราจะมาทำนายนักษัตรปีขาลนะคะ ปีขาลหรือปีเสือนี่นะคะ เสือนะคะ หรือ ยักษ์ผู้หญิงนะ เป็นธาตุไม้นะคะ ยักษ์ผู้หญิงขี่เสือมาเกิดนะคะ นะเป็นธาตุไม้นะคะนะ การทำนายทุกครั้งนะคะ เราจะมีไพ่ของครูบาอาจารย์อยู่เหนือทุกนักษัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักษัตรอะไร การเริ่มต้นการทำนายทุกครั้ง เราจะมีไพ่ครูบาอาจารย์ก็คือท้าวมหาพรหมกับพญาพิเภกนะคะ เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ เราจะใช้หลักโหราศาสตร์ในการทำนายนะคะ โดยใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะคะ ในการทำนาย 12 นักษัตรในครั้งนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่านักษัตรปีขาลเป็นอย่างไรบ้างในระยะนี้นะคะ นักษัตรปีขาลหรือปีเสือช่วงนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบผ่อนคลายนะคะ มีความสุขขึ้นมาอีกระดับหนึ่งหลังจากที่แบบมีปัญหามาโอ้โหหนักเหมือนกันนะคะ ชาวปีขาล มาในระยะนี้รู้สึก ชาวปีขาลรู้สึกจะผ่อนคลายมาบ้างนะ มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตานะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือผ่านวิกฤตนะคะ ผ่านปัญหาต่างๆมาได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าบุญน่ะ บุญหนุนนำถึงช่วงที่แบบบุญกุศลที่ท่านอาจจะได้ทำหรือบุญเก่าหรือบุญที่ได้ทำมานี่นะ ช่วยหนุนนำให้ภาวะต่างๆนี้มันเบาบางลงรู้สึกมีอยู่ในสภาวะที่ ผ่อนคลายลงบ้างนะคะ ในบางท่านนะคะ มีความผ่อนคลายแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองมีเทวดาดูแลนะคะ ช่วงนี้ชาวปีขาลน่ะ มีเทวดามาคอยดูแลปกป้องช่วยเหลือนะคะ เพราะนั้น ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเทวดาแล้วก็สวดมนต์นะ มีโอกาสก็สวดมนต์ให้กับตัวเองแล้วก็แผ่เมตตา นะคะ ทุกอย่างมันจะดีนะคะ ชาวละ ปีขาลในปีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะนั้นเราอาจจะ มีโอกาสสวดบท ชุมนุมเทวดาหรือว่าสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับ ต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขหรือการทำบุญเนี่ยนะทำให้เรามีความสุขมันจะส่งผลให้คุณในช่วงนี้นะ เป็นอะไรที่ดีมากมากมากเลยสำหรับ ชาวปีเสือในช่วงนี้นะเป็นจังหวะโอกาสที่เทวดาท่านลงมาดูแลเรานะคะในช่วงระยะนี้นะคะ นะผ่อนคลายลงบ้างนะแต่จะมีบ้างนะปัญหามันก็มีบ้างอยู่แล้วล่ะแต่ว่า มันจะผ่อนคลายมากขึ้นนะโล่งนะ มีความสุข ขึ้นมาระดับหนึ่งนะ ถ้ามาดูเรื่องการเงินของชาวปีขาลเนี่ยนะ ค่อนข้างจะใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่นะใช้เงินจนลืมตัวนะมีอยู่50แต่จ่ายเป็น100เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างนะจนลืมว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่ อยากได้โน่นอยากได้นี่นะ จนลืมไปว่าตัวเองเนี่ย การเงินยังอยู่ในสภาวะที่ หมุนเวียนอยู่ ปานกลางระดับพอปานกลางนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยนะ ตอนนี้นะคุณ จะมีโชคจากที่อยู่อาศัยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกนะมีเทวดาลงมาดูแลคุณช่วงนี้นะคะชาวปีเสือนะคะบ้านช่องก็ มีความสุข นะคะแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็ดีเจ้าที่เจ้าทางก็ดี นะคุณอาจจะมีโชคจากบ้านเรือนนะคุณลองเสี่ยงดูนะคุณอาจจะมีโชคจากที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่อาศัยอยู่แล้วมีความสุขช่วงนี้ไม่มีปัญหานะคะ นะคะ แต่ในเรื่องของญาติพี่น้องรู้สึกว่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะวุ่นวายอยู่ในส่วนของพี่น้องนะ คะ บุตรบริวารหรือ ลูกน้องหรือว่าบริวารหรือว่าคนที่ รู้จักเนี่ยนะ บริวารของท่านเนี่ยนะที่อยู่รอบๆเนี่ยนะมีปัญหามักจะเอาปัญหานะ มาพูดคุยหรือมาปรึกษา หรือบุตรบริวารเนี่ยบุตรเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักหรือเรื่องคู่ครองเนี่ยนะมาปรึกษาท่านนะคะ มันเป็นอะไรที่ ไม่มีความสุขสำหรับ ลูกหลานหรือบริวารนะการงานก็ยังตกงานนะ ปัญหางานก็เอามาปรึกษานะคะ ตอนนี้คุณมีความสุขที่จะให้คำแนะนำเขาอยู่นะคะนะคือมีความสุขที่จะได้ชี้นำหรือว่าแนะนำอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวปีขาลในช่วงนี้ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคุณก็คือ คือการคิดมากนะชาวปีขาลจิตตกนะบางทีมีเรื่องแอบหรือมีเรื่องความลับหรืออาจจะมีความรักที่มันไม่ถูกเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวปีขาลอยู่ทำให้คุณคิดมากในเรื่องนี้นะคะ เนี่ยคุณบางอย่างก็มีเรื่องปิดบังนะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะมีความลับกับคนรักหรือมีความรักที่ผิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับปีขาลถึงแม้ว่าคุณจะมีความสุขก็ตามผ่อนคลายลงไปบ้างก็ตามแต่ปัญหามันคือมันยังอยู่มันก็ยังอยู่ต่อไปเพียงแต่ว่ามันเบาๆลงอะนะคะ ส่วนในคนรักหรือคู่ครองนะ ตอนนี้เขาเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคู่ครองของชาวปีขาลนะเขารู้สึกว่าเขาคิดได้มีความรู้สึกว่ามีเป้าหมายมีการวางแผน อนาคตนะมีการวางแผนที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างอนาคตที่ดีนะคะหรือการไปเริ่มต้นใหม่ของเขานี่ก็ได้นะสำหรับบางท่านที่มีปัญหาเลิกล้างกันไปเนี่ยหรือแยกกันอยู่นะ เขากำลังไป เริ่มต้นอะไรใหม่หรือคนรักของคุณเนี่ย นะหรือเริ่มต้นอะไรปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ปัญหาสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะคะชาวปีขาลในระยะนี้นะต้องดูแลตัวเองอย่าเครียดอย่า เขาเรียกว่า เคร่งเครียดนะ จิตตกคิดจนคิดมากอะนะคะ นะ เรื่องหน้าที่การงานของชาวปีขาลเนี่ยโหแน่นอนคุณเป็นคนที่แบบมีความสามารถในสายงานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานนะแล้วก็ คนที่จะลงทุนนะก็รู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะลงทุนได้อยู่แต่ว่าคุณอย่าเชื่อมั่นตัวเองให้สูงให้มากนักนะคะมันอาจจะมีความผิดพลาดได้เพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าคือแบบ คือถึงไหนถึงกันอะไรเนี่ยลงทุนก็ ชึบลงไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามานะคะ การมองหรือว่าความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงอยู่นะคะมีความมั่นคงเขามองคุณในลักษณะหรือสังคมหรือว่าคนอื่นมองคุณว่า คุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า มีบารมีในตัวน่ะมันเหมือนกับว่ามี น่าเชื่อถือนะมีความมั่นคงหลายๆด้านนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเป็นปัญหาก็คือการคิดมากหรือจิตตกเนี่ยทำให้คุณ ไม่มีความสุขนะคะ เพราะนั้นคุณต้อง พยายามสลัดตัวนี้ถึงแม้ว่าคิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะว่าปัญหาบางอย่างถึงแม้ว่าคุณจะเบาๆลงก็จริงแต่ว่ามันก็ยังสานต่อก็คือหมายความว่า ในเรื่องของความรักที่คุณมีใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบไปนะก็คือเพียงแต่ปัญหามันอาจจะเบาๆลง นะคะ อันนี้จะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะสำหรับนักษัตรปีขาลนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามมาอยู่799ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวดูไปก็จะรู้แนวทางการทำนายของมาอยู่นะคะส่วนท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วก็พอจะรู้นะคะว่าเป็นอย่างไรในการทำนายนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่อง การงานของนักษัตรปีขาลนะคะ การงานของนักษัตรปีขาลเนี่ยระยะนี้นะคุณอาจจะเป็นงานที่คุณรักมากนะ มีความสุขในการที่จะ ทำงาน นะมีความสุขที่จะได้แนะนำมีความสุขที่จะใช้ความรู้ของตัวเองนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาบ้างนะแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ เป็นคนที่แบบว่าแก้ไขปัญหาได้นะในช่วงนี้นะคะ เป็นผู้นำนะหรือได้รับผิดชอบงานที่คุณชอบอะนะหรือคนที่ได้รับ ที่เข้าไปทำงานก็ได้งานที่คุณชอบและพอใจนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่หางานนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้งานเพราะฉะนั้นคุณต้องลดความมั่นใจในตัวเองสูงของคุณลง เรารู้ว่าคุณนะมีความรู้ความสามารถสูงที่จะไปสมัครงานหรือหางาน แต่ว่าคุณลืมไปว่าคุณไปทำอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งมันอาจจะคุณยังไม่รู้ในเรื่องของงานนั้นเลยแต่คุณจะมองว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องลดลงแล้วคุณยอมขอให้ได้เข้าไปทำงานนั้นก่อนไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน นะหรือว่า ข้อต่อรองอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เราเข้าไปก่อนนะลดไอ้ ที่คุณ มั่นใจนะคือความมั่นใจในตัวเองสูงในหน้าที่การงานเนี่ยนะต้องลดลงบ้างนะคะดุจพญาราชสีห์เนี่ย นะคะ คุณเก่งนะทุกนะชาวนัก ปีขานช่วงนี้รู้สึกมีความมั่นใจตัวเองสูงมากนะคะ นะ ในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุณต้องลดลง นะคะ ในเรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังนะคะชาวปีขาลเนี่ยรู้สึกจะใช้เงินฟุ่มเฟือยในระยะนี้นะคะ แล้วก็เงินที่มีความหวังว่าจะได้นะก็มีโอกาสจะได้อยู่นะคะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะการจับจ่ายใช้สอยก็เหมือนกันนะคะ บางทีนะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดนะเห็นอะไรก็ชอบไปหมดนะคะชาวปีขานช่วงนี้มันรู้สึกว่าอารมณ์ดีด้วย นะคะมีความสุขนะ แล้วเงินที่คาดหวังหรือว่า รอคอยนี่ก็มีโอกาสจะได้อยู่นะแต่ต้องใจเย็นๆนะคะมีโอกาสจะได้นะก็คุณจะต้อง ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายเกินเหตุ มี10ใช้ไป100อะไรประมาณนี้จนลืมอ่ะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นนะ ใช้เกินวงเงินที่ตัวเองมีอยู่อ่ะประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะชาวปีขาลในระยะนี้นะคะ ส่วนปัญหาเรื่องความรักนะปัญหาเรื่องความรักบางท่านนะ ชาวปีขาลนี่โหยหาความรักรอคอยคนรักอย่างแบบ ใจจะขาดนะบางท่านนะ รอคอยคนรักนะจน มันมีภาระผูกพันกันนะ มันมีอะไรที่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะเรื่องความรักชาวปีขาลเนี่ยนะ สำหรับเรื่องความรักนะคะMAYU799ทำเกี่ยวกับความรักของ12นักษัตริย์ไว้ให้กับท่านแล้วนะคะเป็นคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักของ12นักษัตริย์โดยตรงเลยนะคะเข้าไปเช็คได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเวลาออกคลิปใหม่นะจะได้เช็คได้ทันนะคะสำหรับ อันนี้เรื่องของความรัก นะคะเข้าไปดูได้นะ ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะ มันเป็นความรักที่แบบบางท่านนะมันจำเป็นนะมันได้อยู่แล้วนะ มันมีภาระผูกพันกันนะในเรื่องของความรัก บางที ตัดก็ตัดไม่ขาดนะบางทีรอคอยคนรักจน หรือแบบ เป็นอะไรที่แบบ จิตใจอ่ะ นะ มันคิดถึงอ่ะนะมันมีความ มันมีการรอคอยมันมีการ ห่วงหาอาทรคนรักซึ่งมันมีภาระผูกพันที่ไม่สามารถที่จะ ตัดกันได้ในบางท่านนะคะ บางท่านก็ นะ มันได้แบบเขาเรียกว่าได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันยังตัดกันไม่ได้น่ะมันเลยทำให้ท่านต้อง มีวิตกกังวลหรือเป็นเรื่องความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือจิตตกอ่ะจนทำให้จิตตกแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นในสภาวะแบบนี้นะสถานการณ์ในระยะนี้รู้สึกว่าท่านจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะผ่อนคลายลงแล้วก็ มีความรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะกว่าที่ผ่านมาว่างั้นเถอะ นะคนรักก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นนะคะเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเริ่มที่จะมีอะไรที่เป็นจิตจลักษณะเริ่มที่ชัดเจนกับบางท่านนะคะ นะ มันลำบากใจเหมือนกันนะสำหรับความรักของนักษัตรปีขาลเนี่ยนะในเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่ได้จบนะคะมันแค่อยู่ในช่วงที่ มีความสุขขึ้นมาบ้างนะคะ ปัญหาสุขภาพก็อย่างที่บอกต้องระมัดระวังนะคะเรื่องปัญหาสุขภาพนะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะคะเจ็บป่วยปกตินะคะ แล้วก็มีหนทางที่จะแก้ไขหรือรักษา บางท่านอาจจะ ปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อจะรักษาตัวเองนะคะสำหรับชาวปีขาลที่ป่วย อยู่แล้วนะคะ นะแล้วก็มันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะสำหรับนักษัตรปีขาลนะคะทีนี้เราจะมาสรุปนะช่วงนี้นะเป็นอย่างไรบ้างในระยะนี้จนไปถึงประมาณเมษา ชาวปีขาลถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ มีปัญหาต่อเนื่องมาแต่ในระยะนี้รู้สึกมันดีขึ้นรู้สึกมีความสุขขึ้นมาบ้างนะคะ ผ่อนคลายบ้างหลังจากที่เจอปัญหาวิกฤตต่างๆนะพระกฤษณะเนี่ยนะ มีความสุขขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะแล้วช่วงนี้นะ เทวดาที่ปกป้องคุณนะ คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จให้คุณนึกถึงเทวดาที่ปกป้องคุณนะคะระยะนี้หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำภารกิจต่างๆหรือไปทำงานหรืออาจจะมีการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้ ในระยะนี้นะคะสำหรับ นักษัตรปีขาลนะมันเป็นอะไรที่รู้สึกผ่อนคลายลงมาบ้างนะคะ เป็นอะไรที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะสำหรับ ระยะนี้นะ สิ่งที่ปีขานจะต้อง ระมัดระวังก็คือมันเป็นศัตรูของคุณก็คือความคิดของคุณเองนี่แหละค่ะคือการคิดมากจิตตกหลายๆอย่างจิตตกในเรื่องความลับปิดบังหรือมีความลับต่างๆหรืออาจจะเป็นทำอะไรที่ผิดพลาดนะ มันผิดพลาดไปแล้วก็มันรู้สึกว่า เก็บกดในบางอย่างไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้ นะคะ แม้กระทั่งในเรื่องความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือความรักที่มีเจ้าของนี่แหละ นะคะ คนรักก็ยังเป็นอะไรที่ดีต่อกันอยู่นะคะ เขาเริ่มต้นที่จะปรับปรุงตัวเองหรือเริ่มที่จะมีอะไรที่ชัดเจนในบางท่านนะ หรือเริ่มที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะตั้งหน้าตั้งตาปรับปรุงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นนะคะ ได้เนี่ยพระวิษณุกับเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนรักชาวปีขานนะคะ การงานนะก็มีโอกาสได้อยู่แต่ต้องลดความมั่นใจในตัวเองนะ คือต้องปรับตัวให้กับหน่วยงานให้เข้ากับสิ่งที่คุณสมัครงานหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาจุกจุกจิกจิก นะถึงแม้ว่างานที่คุณรักก็ตามนะบางครั้งก็ยอมรับฟังปัญหาเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทำให้งานมันเคลียร์ออกไปนะหรือคนที่ลงทุนไปเนี่ยก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีอยู่บางท่านอาจจะพบรักในที่ทำงานด้วยซ้ำไปนะคะในระยะนี้ของชาวปีขาลแต่ว่ามันเป็นความรักแบบ ไม่คาดคิดน่ะมันเป็นความรักแบบปุบปับโดยที่ท่านไม่คิดว่านี่คือความรักเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวปีขาลมันเลยเป็นปัญหาทำให้คุณต้องคิดมากด้วยนะต้องระมัดระวังความรักที่เกิดขึ้นอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ นะคะสำหรับ นักษัตรปีขาลนะคะ นะ ที่อยู่อาศัยก็ดีคุณอาจจะมีโชคจากที่อยู่อาศัยนะคะชาวปีขาล นะ ที่อยู่อาศัยนะหรือคนคิดจะขายบ้านหรืออะไรเนี่ยนะก็มีโอกาสได้เงินอยู่นะคะ นะได้เงินจากโชคได้โชคจากบ้านช่องหรือที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางก็ดี นะคะ นะ สรุปแล้วนะคะชาวปีขาลช่วงนี้นะเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีขึ้นกว่าเก่าตั้งเยอะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ว่าคุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ให้มันเบาๆลงนะคะ ให้มันเบาลงเบาบางลงแล้วคุณก็มีความสุขขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะชาวปีขาล นะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย นะคะ บางท่านอาจจะเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศด้วยนะ ช่วงนี้มีเทวดาคอยปกป้องชาวปีขาลนะ เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ทุกสิ่งที่คุณทำนะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดด้วยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบการทำนายก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ